คนบ้านเดียวกันรักกันเนี่ยมันไม่ผิดหรอกนะพี่ แต่ถ้าเกิดรักกันแล้วมันก็ควรจะจูงกันไปทำในสิ่งที่มันดี ไม่ใช่มาส่งเสริมให้ทำในสิ่งที่มันไม่ดีแบบนี้เพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ย มันก็เท่ากับเราเนี่ยทำร้ายเขาให้เขาเนี่ยไปทำในสิ่งที่ไม่ดีแบบทางอ้อมอะเข้าใจปะ
แล้วคนเราถ้าจะรักกัน อย่ารักแต่คนบ้านเดียวกัน เพราะไม่ว่าจะคนภาคเหนือ ภาคกลางภาคใต้หรือภาคอะไรก็ตามก็เป็นคนไทยเหมือนกันทั้งนั้น อย่าแบ่งพรรคแบ่งพวกขอร้อง ที่วันนี้ฉันให้ทุกคนมาอ่านรายงานพูดถึงความรู้สึกในวันแรกที่เข้ามาทำงาน เพราะฉันอยากให้พวกแกคิดถึงความรู้สึกของวันนั้น พวกแกทุกคนมีแววตาที่มีประกาย มีความมุ่งมั่น มันทำให้ฉันรู้สึกว่า ฉันคิดไม่ผิด ตั้งแต่วินาทีแรกที่ฉันรับพวกแกเข้าทำงาน แต่ตอนนี้ ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ไฟในการทำงานของพวกแกทุกคนมันหายไปไหนหมด ในวันนั้นนะ งานคือความฝันทั้งหมดของพวกแก แต่วันนี้ งานกลับกลายเป็นภาระที่พวกแกคิดแค่ว่าจะทำให้มันเสร็จๆไปวันๆหนึ่ง เคยมีใครสักคนไหม นึกถึงคำสัญญาที่แกเคยให้กับฉันว่าแกจะทำงานนี้ให้ดีที่สุด
ผมรู้สึกละอายใจจริงๆครับพี่น้องครับ พี่หมอนพูดถูกครับ อุดมคติที่ผม อยากจะเขียนคอลัมน์ดีๆเพื่อ เปลี่ยนแปลงสังคมไปในทางที่ดี ไม่รู้มันลดหายลงไปเมื่อไหร่ครับพี่น้องครับ ผมขอโทษพี่หมอนด้วยครับขอโทษครับพี่
ขอโทษพี่หมอนกันนะคะ
ขอโทษครับ
ไม่จำเป็นต้องขอโทษพี่เลย แค่พวกแกสำนึกตัวแล้วคิดได้ก็ดีพอแล้ว
ทำไมเหรอคะ ถ้าเกิดว่าพี่เขาจีบหนูจริง ๆ เนี่ย ผิดตรงไหนเหรอคะ หรือว่า พี่เขามีแฟนเหรอคะ
มีหรือไม่มีพี่ว่ามันก็ไม่ดีอะจ้ะน้อง และอย่างตัวน้องเองก็มีแฟนอยู่แล้วนะ
ไม่มีค่ะ บอกเลิกไปแล้วค่ะ เมื่อกี้
โอเคก็เลิกไปแล้วแล้ว รีบประชดชีวิตขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะคือ เข้าใจนะว่าแฟนของน้องเนี่ยเขาคงทำร้ายน้องด้วยการที่เขาไปมีอะไรกับคนอื่น แล้วน้องต้องไปทำตามเขาด้วยเหรอ ชอบเหรอทำตัวอย่างนั้นนะฮะ มันก็ไม่ดีนี่ ใช่ไหมเรายังเจ็บเลยแล้วเราจะไปทำไม่ดีตามเขาทำไม แล้วอีกอย่างนะถ้าเกิดทำลงไปเนี่ยก็ลองคิดดูดีๆก็แล้วกันว่าตอนสุดท้ายแล้วเนี่ย ใครที่ต้องมานั่งเจ็บที่สุด
วอก พี่ทิพย์ว่า ลองคิดดูให้ดีๆอีกทีดีกว่าไหม คือคนเรานะวอกถ้าเกิดว่าจะเป็นคู่กันเนี่ยต่อให้อยู่ห่างไกลกันแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องได้กลับมาคู่กันอยู่ดีอะ แต่ว่าถ้าคนเราจะไม่ใช่เนื้อคู่กันนะต่อให้อยู่ใกล้กันแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องเลิกกัน พี่ทิพย์ว่าจริงๆอยู่ห่างกันแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะจะได้เป็นการพิสูจน์ความหนักแน่นของวอกได้ไง
ฉันพูดผิดตรงไหนไอ้วอก ตอนแรกอะที่เราชมพูเข้าไปเนี่ยแกก็บอกว่าแกเข้าใจ แกยอมให้เขาไปเพราะว่าเขาไปเพื่ออนาคต แล้วนี่มันอะไร อยู่มาระแวงเขา มาบอกเลิกกับเขา แกคิดว่าแกทำถูกก็เหรอฮะ
ไม่ระแวงได้ไงเขาพาผู้ชายมาห้องอะ
ไอ้ตีงี่เง่าเขาอธิบายแล้วไม่ใช่เหรอว่าเขาเป็นแฟนกับเพื่อนน้องชมพูทำไมแกไม่เชื่อใจเขาบ้างฮะ
ก็คนมันไกลกัน มันก็ต้องไม่ไว้ใจกันบ้างนะพี่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยไกลไม่ไกลไม่เกี่ยวคนเราถ้าไม่เชื่อใจกันแน่นะ ต่อให้อยู่ใกล้กันแค่ไหนแกก็ไม่ไว้ใจเขาอยู่ดี คนเราเนี่ยนะไอ้วอก ถ้าคบกันแล้วไม่ไว้ใจกันจะคบกันทำซากอะไรวะ คนเราเนี่ย ถ้าคบกันไประแวงกันไปนะ สุดท้ายแล้วคนที่ไม่มีความสุขที่สุดก็คือแกนั่นแหละ
น้องชมพูเขาไปเรียนได้ว่า เขาไปอยู่ที่นู่นเนี่ยมันไกลบ้านห่างพ่อห่างแม่เขานะเว้ย เขาลำบากกว่าแกเยอะว่ะ ไหนจะต้องมานั่งเครียดนั่งห่วงเรื่องการปรับตัวเรื่องเรียน เขาต้องการที่พึ่งทางใจนะเว้ย แล้วยิ่งถ้าเกิดแฟนเขาเองเนี่ยมัวแต่ทำให้เขาต้องมานั่งเสียใจพึ่งพาไม่ได้ วันหนึ่งถ้าเกิดเขาจะไปมีคนใหม่ขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็เพราะว่าแกเนี่ยแหละ ไม่ใช่ใครหรอก
พี่น้องครับ ขอผมพูดในฐานะคนที่ใช้ชีวิตคู่มาเป็น10 ปีสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ฟังมัน
หัวใจที่สำคัญที่ทำให้ผมกับอีช้างอยู่ได้กันมาถึง10 ปีนี่เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะความเข้าใจและไว้เนื้อเชื่อใจกันไงครับพี่น้องครับ
นี่ ปากแข็งกันทั้งคู่เลยนะ รู้ไหมว่าถ้าจะรักกันชอบกันเนี่ยก็ไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอก คิดอะไรรู้สึกอะไรก็รีบๆบอกกันไปไป จะมานั่งประชดกันอยู่ได้ มันได้อะไรขึ้นมาวะ ชีวิตคนเราเนี่ยมันจะอยู่กันอีกนานแค่ไหนเชียว พี่แน่ใจว่าไอ้วินาทีต่อไปเนี่ยพี่ยังจะมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเราก็ควรจะใช้ชีวิตเราอย่างมีความสุขแล้วก็พึงพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ไม่ใช่เหรอ
ฉันจะพูดให้ฟังนะ สมัยตอนที่ฉันไปฝึกงานเป็นรุ่นน้องเนี่ย ฉันก็เจอรุ่นพี่แบบพวกแกนั่นแหละ แกล้งมั่งแซวมั่งใช้งานมั่งสารพัด
พี่หมอนครับ น้องฝึกงานน่ะมันก็ต้องใช้กันได้สิพี่
แล้วแกใช้เขาเรื่องงานหรือเปล่า ถ้าเป็นเรื่องงานฉันไม่ว่าเลยแม้แต่นิดเดียว นี่อะไรอ่ะ แกแกล้งใช้เขาล้างจาน อุ่นกับข้าวไปซื้อของ น้องเขามาฝึกงานทำหนังสือนะเว้ยไม่ใช่ฝึกงานแม่บ้าน อ่ะอย่างพวกแกเนี่ย ถ้าเกิดฉันบอกว่าอ่ะเลิกทำงานไม่ต้องทำงาน ไปกวาดบ้านแทนเงี้ยแกเอาไหม ทุกครั้งเลย มีเด็กฝึกงานเข้ามาในออฟฟิศอะไรพวกแกทำงานไส้ทุกครั้ง พอเขาสวยหน่อยก็ไปจีบเขา พอเขาอ้วนก็ไปแกล้งเขา เคยสอนงานเขาดีๆกันบ้างไหม
ขอโทษครับ
ขอโทษมากี่ครั้งแล้วเรื่องเด็กฝึกงานเนี่ย ขอร้องเลย จำใส่สมองไว้บ้างหัดทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดีให้เด็กฝึกงานเขาบ้าง เขามาขอฝึกงานที่เนี่ย เขาอยากได้ความรู้ เขาอยากได้ประสบการณ์ เข้าใจไหม
ครับครับ
จำเอาไว้นะ
พี่ครับ ผมขอถามพี่สักคำได้ไหมพี่ ถ้าพี่มีลูก แล้วลูกพี่เป็นตุ๊ด พี่จะทำยังไงครับพี่ครับ
ฉันจะไม่ทำอะไรเลย เขาอยากจะเป็นอะไรก็ปล่อยให้เขาเป็นไป ขออย่างเดียวขอให้ลูกมีความสุขและเป็นคนดีฉันก็พอใจแล้ว ที่พูดเนี่ยนะอุ๊ด พี่ไม่ได้ส่งเสริมหรือสนับสนุนให้ต้นน้ำมันเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วอะไรหรอกนะ แต่ของอย่างนี้มันอยู่ที่จิตใจไง ถ้าเด็กมันเลือกแล้วที่มันจะเป็นอะไรเนี่ย เราไปห้ามเขาไม่ได้หรอกอู๊ด อย่างเดียวที่อู๊ดทำได้ ก็คือเลี้ยงดูเขาให้เขาเป็นคนดีของสังคมเท่านี้ก็น่าจะพอแล้วไม่ใช่เหรอ และอีกอย่างนะ ถ้าเกิดเขาเลือกแล้วอ่ะ แกก็ต้องพยายามทำความเข้าใจ แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เขาเลือก นี่อีอุ๊ด ถ้าคนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่ยอมรับสิ่งที่ลูกเป็น แล้วเด็กเนี่ย จะหันหน้าไปพึ่งใคร
พี่อู๊ด เจ๊รู้นะว่าพี่กำลังมีปัญหาอยู่ แต่ไอ้เหล้าเนี่ยพี่ กินเข้าไปอ่ะ มันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาเลยนะพี่ มันมีแต่จะสร้างปัญหา ทำไมอ่ะ พี่ไม่ลองตั้งสติ แล้วไปคุยกับพี่ลูกน้ำเขาดีๆพี่ด้วยเหตุผล ลูกก็มีตั้งสองคนแล้วนะพี่ ถ้าลูกมันเห็นพ่อแม่ตีกันทุกวันแบบเนี้ย เด็กมันจะรู้สึกยังไงฮะ
ไหล ไหลลองคิดดูให้ดีๆนะ การที่ไหลเป็นหนี้แล้วมีเจ้าหนี้มาทวง แทนที่ไหลจะมายืมเงินน้องพอใจ เอาไปใช้หนี้ ไหลกลับเอาเงินที่มายืมน้องพอใจไปเล่นการพนันต่อ ไหลทำแบบนี้ทำไม
ผมกะว่า ถ้าเกิดเล่นได้ ผมจะไปคืนเจ้าหนี้แล้วก็เอามาคืนน้องพอใจครับคุณทิพย์
ไอ้ไหล มึงติดหนี้เขา50,000มึงมายืมเงินเราพอใจ10,000เอาไปต่อยอด มึงใช่อะไรคิดมึงคิดว่าวันเนี้ยมึงจะเล่นได้50,000เลยเหรอ ฮะ กูถามหน่อย ตั้งแต่มึงเกิดมาเนี่ยมึงเคยเห็นไหมคนที่เล่นการพนันแล้วรวยอ่ะมึงเคยเห็นไหม
ไหล ไหลเคยได้ยินคำนี้ไหม ขโมยขึ้นบ้านยังเหลือบ้าน ไฟไหม้ที่ ยังเหลือที่ แต่เรื่องการพนันเนี่ยมันไม่เหลืออะไรเลยนะ ในทีวีก็มีตัวอย่างให้เห็นเยอะแยะ
แค่ไอ้เรื่องผู้หญิงเนี่ยนะ มึงถึงขนาดวางยาถ่ายเพื่อนเลยเหรอครับพี่น้องครับ ถ้าเป็นเรื่องอื่นน่ะมึงไม่วางยาฆ่ามาเลยเหรอ
โอ้โหนี่ก็พูดเกินไปพี่ครับถึงผมจะชั่วก็ไม่ได้ชั่วขนาดนั้นหรอกครับแหม
มึงฟังกูนะครับพี่น้องครับ ไอ้คนที่มันทำเลวๆในสังคมทุกวันเนี่ย มันก็เริ่มจากเลวเล็กๆแหละครับพี่น้องครับ พอมันทำจนชิน มันก็ทำขยายเป็นเลวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนใหญ่ขึ้นครับพี่น้องครับ
เจ๊ ถือว่าฟาดเคราะห์แล้วกันนะ อย่าร้องไห้สิวันหลังอ่ะจะทำอะไรก็ตรวจดูให้ดีๆก่อนนะคนสมัยนี้น่ากลัวจะตายดูแค่ภายนอกดูไม่ออกหรอกนะว่าเขาเป็นคนดีหรือคนไม่ดีอ่ะ
จริงอ่ะ
ถือว่าเป็นบทเรียนในชีวิตแล้วกันนะ นี่เจ๊คิดอย่างนี้ดีไหมจะได้สบายใจคิดว่าชาติที่แล้วเราคงเคยไปหลอกเขามาชาตินี้เราก็เลยต้องมาโดนเขาหลอก <laughs> คิดอย่างนี้ดีไหม
ดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
คือ อย่าหาว่าผมยุ่งไม่เข้าเรื่องเลยนะครับพี่น้องครับ พี่ว่าน้องกำลังคิดผิดนะครับ น้องคิดใหม่นะครับ ตอนเนี้ย น้องยังสาวแล้วก็หน้าตาดี น่าจะหางานดีๆทำเลี้ยงตัวเองได้ครับพี่น้องครับ ถ้าน้องคิดจะหวังพึ่งคนอื่นอย่างนี้ไปตลอด ถ้าวันหนึ่ง น้องหมดความสาวหมดความสวย แล้วเขายังจะเลี้ยงดูน้องต่อไปไหมครับพี่น้องครับ ถึงเวลานั้นแล้วชีวิตจะลำบากนะครับพี่น้องครับ
พี่อู๊ดคะคือทิพย์ว่าเรื่องของการพูดกันไม่รู้เรื่องเนี่ยมันไม่ใช่แต่เป็นปัญหาเฉพาะการใช้ชีวิตคู่หรอกนะคะในชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่ทำงานทุกคนมันก็มีปัญหานี้กันทั้งนั้นแหละค่ะแต่มันอยู่ที่ตัวเรานะคะว่าเราจะเปิดใจยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้างหรือเปล่าหรือว่าใส่ใจกับความต้องการหรือความรู้สึกของอีกคนบ้างไหมทิพย์ว่าถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้นน่ะพี่อู๊ดใจเย็นๆถ้าเขาร้อนมา แล้วเราเย็นกลับไปเนี่ยเรื่องก็คงจะไม่เกิดหรอกนะคะพี่อู๊ด
คุณที่พูดถูกแล้วครับพี่น้องครับ แต่บางทีอีช้างมันบ่นมากๆผมก็โมโหทนไม่ไหวเหมือนกันนะครับพี่น้องครับ แต่ถ้าผมใจเย็นๆฟังมันให้จบสักหน่อยแล้วก็ ชีวิตคงจะดีขึ้นนะครับพี่น้องครับ
นี่ไอ้ตีมานี่เลยฟังกูเลยนะ เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดจะไม่ใช่เพราะมึงเหรอฮะ มึงขายของผิดกฎหมายไงมึงถึงติดคุกอะ ตบไปยังเลยนี่ โอ้
อะไรอีกอะพอเลย มึงจะไปซ้ำเติมน้องมันทำไม
ก็ดูตัวมันดิ
มึงรู้มันทำขายของผิดกฎหมายแล้วมึงจะไปซื้อทำไม
ทำตัวฮะ มันถูก
มึงคิดแบบนี้ไง มันน่าจะให้ตำรวจจับให้หมดไอ้พวกชอบซื้อเนี่ย มึงลองไม่ซื้อเนี่ยคนขายมันขายไม่ออกเดี๋ยวมันก็เลิกขายเอง
กูขายไม่กี่สิบพันเองอ่ะ โดนปรับเป็นแสนเลยไอ้พวกนี้มันขายเป็นหมื่นเป็นล้านทำไมไม่โดนจับวะ
ไอ้วอก ถ้าตำรวจเขามาเห็นเขาก็จับเหมือนกัน มึงฟังกูนะมันไม่เกี่ยวว่ามึงจะขายมากหรือขายน้อยครับพี่น้องครับ แต่มันคือการละเมิดลิขสิทธิ์ มึงจะละเมิดมากหรือละเมิดน้อยมันก็เป็นการละเมิดเหมือนกันครับพี่น้องครับ ฉะนั้นแล้วมึงก็ควรจะโดนจับนี่ไง อ่ะมึงลองคิดตามกูนะ ถ้าอย่างวันเนี้ย มึงขายจำนวนน้อยๆแต่มึงขายดีไม่โดนจับ วันหน้ามึงก็ต้องเพิ่มจำนวนขึ้นอีก แล้วมึงรู้ไหม การที่มึงเอาแผ่นผีมาขายแบบเนี้ย มันเหมือนกับการที่มึงขโมยของคนอื่นเอามาขาย แต่สำหรับมึงเนี่ย มันคือการขโมยสมองขโมยปัญญาขโมยความคิดเข้ามาขาย
ก๊อฟเอ้ยฟังฉันนะ คนเราเนี่ยมันจะดีหรือมันจะเลวนะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับชื่อมันขึ้นอยู่กับการทำตัวของคนคนนั้นมากกว่า ต่อให้แกเปลี่ยนชื่อไปอีก100 ชื่อนะและแกยังประพฤติตัวเหมือนเดิมชีวิตแกก็ต้องเจอของเดิมๆ
ใช่ค่ะพี่หมอนพูดถูกนะคะพี่ก๊อฟ ทำยังไงพี่ก๊อฟก็หนีความเป็นตัวเองไปไม่ได้หรอกนะคะ แต่ว่าพี่ก๊อฟสามารถจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นได้นะคะก็อย่างเรารู้นี่คะว่าอะไรดีไม่ดีอะไรที่ไม่ดีเราก็ไม่ทำ แหมทางสว่างพระพุทธองค์ก็ทรงชี้แนวทางไว้ให้แล้วนี่นา
สา